ลดน้ำหนักฉบับคนขี้เกียจ Ep สาม นะครับ ลดไป สาม อาทิตย์ลงไปได้ขนาดนี้ หลายคนถามว่าทำไปได้ยังไงนะครับ แน่นอนเรามีเคล็ดลับนะครับ สาม เคล็ดลับง่ายๆ จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็แค่กดสั่งไม่ต้องทำอาหารเองให้เหนื่อยครับ นี่แหละครับ คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าการใช้ชีวิตนะง่ายมากๆ ข้อที่สอง ผมไม่ได้ไปยิมหรือเข้าฟิตเนส เพราะผมใช้คำว่า need ในการออกกำลังกาย คือการสะสมพลังงานนั่นเองครับ เดินไปซื้อข้าว เดินไปซื้อของ เดินขึ้นลงบันได ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปแล้วครับ และข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ ดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตรได้เลย เพราะมันจะช่วยทำให้เราอิ่มนานนะครับ นี่คือผลสรุปของการลดน้ำหนักมา สาม อาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ ตอนนี้ แปดสิบสามจุดเก้า แล้วครับ รวมๆแล้วผมสามารถลดน้ำหนักได้ตั้ง หก กิโลเนี่ย ขนาดผ่านไป สาม อาทิตย์เอง นี่แหละคือผลลัพธ์ของการทำอย่างสม่ำเสมอ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองทรมาน เพราะว่าเราเป็นคนขี้เกียจครับ ดังนั้นใครมีอาหารอร่อยๆในเซเว่นนะครับ บอกผมได้เลย แล้วเราก็จะไปเจอในกัน อี พี ที่สี่ นะครับ ลดน้ำหนักฉบับคนขี้เกียจครับ